ทลายโจรช่องจอมพลาซ่าน้ำเงินน้องเบลมราชภัฏสุรินทร์นะ อืม อืมออกไปหลุดนะ แดง ฟ้าทลายโจรครับน้ำเงินนะอืมซ้ายหน้าซ้ายอ้าวโดนเตะตัดนะลงไปลุกขึ้นมาใหม่นะ อืมมาสิ ลูกหนักออกแข้งมาแข้งมาต่อยหมัดคืนโอ้สนุกแล้วครับมาสิมาสินี่นะแข้งมาแข้งคืนแล้วครับซ้ายหน้า ขวาสองเม็ดซ้ายขึ้นบวกหมัดโอ้ยเจ้าพระคุณเออลูกสาวใครนะลูกสาวใครเตะหนักขนาดนี้นะแข้งขวาโอ้ แม่น้องเบลก็ไม่ยอมครับฟ้าทลายโจรตั้งตั้งโดนแข้งซ้ายขวาคืนแม่กับซ้ายมาขวาขวาคืนเลยครับ อืมดู ซ้ายอีกเม็ดนึงครับฟ้าทลายโจรซ้ายอีกขวาคืนมา แต่ซ้ายดีครับทางด้านของฟ้าทลายโจรแข้งขวาแข้งขวาซ้ายไปต่อยหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาต่อยขวาซ้ายมาโอ้โห ออกมาได้สนุกครับชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันนะอืเสียหลักแล้ว ลุกขึ้นมาโอ้ย แม่ ดูครับท่านผู้ชมนะ เชียร์ไม่หยุดแล้วครับแบบนี้นะ อืแข้งขยับครับ ออกแข้งขวาโดนโดนแข้งซ้ายของฟ้าทลายโจรแข้งซ้ายขวาคืน แข้งขวาไป เออขยับมาออกแข้งขวาโดนหมัดอ้าว โอ้โห เตะซ้ายต่อยขวาอืม แข้งขวาไปเตะขวาต่อยหมัดขวาอีกโอ้ เตะขวาไปสวนนะเขาแข้งขวาขึ้น ยังไม่เคยเจอกันโอ้มาชิงจังหวะออกแข้งนะ ใครออกก่อนก็ถือว่าน้องเบลมราชภัฏสุรินทร์นะครับ ยกสุดท้ายแล้วมีอะไรออกมาสู้กันเลยครับ กรรมการบนเวทีก็กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วครับบนเวทีนะแยกสับมือฟันอืม แม่ทีไปนะ อืมน้องเบล นะท่านผู้ชมก็มวยคู่นี้นะ คนนะ ทีไปอีกครับ ต่อยหมัดขวาทีซ้ายเอาโดนเข่าขวาขวางมาตี อืมเม็ดนี้พอได้ ขวาอะไรจดโอ้โหเดินเข้าไปเจอหมัดขวานะ เจอหมัดขวาอีกแม่ เข้ามาเจอทีบอีก แม่ หมดยกครับหมดยกสุดท้าย ครับน้องเบลมราชภัฏสุรินทร์ครับเฉือน